สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของความเป็นเอกภาพนะครับโดยนำมาจากสดุดีบทที่133ข้อ1ถึง3ดูก่อนพี่น้องซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใด เหมือนน้ำมันประเสริฐอยู่บนศีรษะ ไหลอาบลงมาบนหนวดเคราของอาโรนไหลอาบลงมาบนคอเสื้อของท่านเหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนซึ่งตกบนเทือกเขาซีโยนเพราะว่าพระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตจำเริญเป็นนิจ พี่น้องครับ ความเป็นเอกภาพเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ส่วนความไม่เป็นเอกภาพหรือความแตกแยกไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเกิดขึ้นหลังจากมนุษย์ทำความบาปในสวนเอเดนมนุษย์กับพระเจ้าแตกแยกกันและมนุษย์กับมนุษย์แตกแยกกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเมื่อเรากลับมาเป็นคริสเตียนอีกครั้งหนึ่งเรากลับมาคืนดีกับพระเจ้าเอกภาพของเรากับพระเจ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งและเรากลับมาคืนดีกับมนุษย์เอกภาพของเรากับมนุษย์คนอื่นๆก็ดีขึ้นวันนี้เราจะเรียนในหัวข้อนี้ด้วยกัน พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้บอกว่าเอกภาพเป็นเหมือนกับสองสิ่งด้วยกันสิ่งแรกก็คือเอกภาพเหมือนน้ำมันที่ใช้เจิมอาโรนพี่น้องครับในสมัยก่อนนั้นอาโรนซึ่งเป็นปุโรหิตนั้นจะปฏิบัติหน้าที่ในเต็นท์ได้เขาจะต้องถูกเจิมด้วยน้ำมันเสียก่อนอยู่ในอพยพบทที่29ข้อที่7การเจิมเป็นการชำระให้บริสุทธิ์เป็นการแยกอาโรนออกเพื่อรับใช้โดยเฉพาะน้ำมันไหลผ่านศีรษะใบหน้าหนวดเขาคอเสื้อซึ่งเป็นความหมายว่าเขาถวายให้พระเจ้าหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ความเป็นเอกภาพเป็นเหมือนกับน้ำมันเจิมในสมัยนั้น คริสเตียนจะรับใช้พระเจ้าในสมัยนี้ไม่ต้องเจิมด้วยน้ำมันแต่เจิมด้วยความเป็นเอกภาพ น้ำมันเจิมปุโรหิตก่อนที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไร เอกภาพก็เจิมผู้รับใช้ก่อนที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างนั้น ถ้าในทีมผู้รับใช้มีความแตกแยกในครอบครัวมีความแตกแยกในหน่วยงานมีความแตกแยกไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก็จะทำให้ ไม่มีความพร้อมเพรียงในการรับใช้ เหมือนที่ปุโรหิตรับใช้พระเจ้าไม่ได้ถ้าไม่ถูกเจิมด้วยน้ำมันก่อนเช่นเดียวกันครับ หน่วยงานใดองค์กรคริสตจักรใดก็จะรับใช้พระเจ้าไม่ได้ดีถ้าเกิดไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คริสตจักรต้องมีเอกภาพ ครอบครัวต้องมีเอกภาพไม่ทะเลาะไม่แตกแยกเราแตกต่างได้แต่เราไม่จำเป็นต้องแตกแยก ครอบครัวที่มีเอกภาพ มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจะมีความสุขมากระหว่างสามีภรรยาพ่อแม่ลูกเขาจะมีความสุขมากที่ได้ใช้เวลาด้วยกันเป็นเดือนเพราะเขามีเอกภาพแต่ครอบครัวที่ไม่มีเอกภาพจะทุกข์มากเมื่อได้อยู่บ้านเดียวกันไปไหนไม่ได้ตลอด1เดือนพี่น้องได้ฟังข่าวไหมครับที่ประเทศจีนนะครับหลังจากการโควิดผ่านไปปรากฏว่ามีสามีภรรยาในประเทศจีนหย่าร้างกันหลายคู่มากเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันและไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่เป็นเอกภาพก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันก็ไปหย่าร้างกันเป็นจำนวนมากนั่นคือประการที่1นะครับ เอกภาพเป็นเหมือนน้ำมันเจิมประการที่2เอกภาพเป็นเหมือนน้ำค้างของภูเขาเฮอร์โมนซึ่งตกลงบนเทือกเขาซีโยนหมายความว่าไงครับ ภูเขาเฮอร์โมนนั้นเป็นภูเขาที่เป็นเทือกเขาที่ใหญ่และมีความยาวถึง29กิโลเมตรอยู่ทางตอนเหนือของดินแดนปาเลสไตน์มียอดเขามากมายอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มประมาณ150กิโลเมตรและภูเขาเฮอร์โมนนั้นจะมีหิมะปกคลุมอยู่บนยอดเขานะครับ แล้วก็น้ำที่ละลายจากหิมะของภูเขาเฮอร์โมนนี้จะไหลผ่านลงมายังทะเลสาบกาลิลีจากนั้นไหลผ่านแม่น้ำจอร์แดนและไหลลงไปในทะเลตายและแม่น้ำสายนี้จะนำความอุดมสมบูรณ์มายังทุกเมืองที่ไหลผ่านรวมทั้งที่เมืองเยรูซาเล็มด้วย ผู้เขียนพระคัมภีร์ตอนนี้หมายความว่าน้ำค้างจากภูเขาที่ใหญ่มากคือภูเขาเฮอร์โมนสามารถจะนำความอุดมสมบูรณ์มายัง กรุงเยรูซาเล็มหรือซิโยน แม้หนทางจะยาวนานถึง150 กิโลเมตรฉันใด ความเป็นเอกภาพของผู้รับใช้พระเจ้าความเป็นเอกภาพของคริสตจักรความเป็นเอกภาพของครอบครัวความเป็นเอกภาพของหน่วยงานใดๆก็ตามก็จะนำความอุดมสมบูรณ์ความสดชื่นการเกิดผลมาสู่สมาชิกของชุมชนนั้นๆฉะนั้น ถ้าไม่มีน้ำค้างที่เฮอร์โมนก็จะเกิดความแห้งแล้งที่ซิโยนถ้าเกิดความแตกแยกในทีมในองค์กรในคริสตจักรในครอบครัวก็จะเกิดความแห้งแล้งฝ่ายวิญญาณหดหู่ห่อเหี่ยวไม่สดชื่นและจะทำให้ไม่เกิดผลนี่คือการเปรียบเทียบ ของ ความเป็นเอกภาพว่าเหมือนกับน้ำค้างและเหมือนกับน้ำมันเจิมนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ในคริสตจักรนั้นความเป็นเอกภาพหรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นสำคัญมากสำคัญขนาดที่พระเยซูได้อธิษฐานขอต่อพระเจ้าให้สาวกของพระองค์เป็นเอกภาพในยอห์นบทที่17ข้อ บัดนี้ข้าพระองค์จะไม่อยู่ในโลกนี้อีกแต่พวกเขายังอยู่ในโลกนี้และข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ข้าแต่พระบิดาผู้บริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงโปรดพิทักษ์รักษาบรรดาผู้พระองค์ได้ประทานแก่ข้าพระองค์ไว้โดยพระนามของพระองค์เพื่อพวกเขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนดังข้าพระองค์กับพระองค์พระเยซูอธิษฐานให้คริสเตียน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอาเมนไหมครับ และการเป็นเอกภาพของคริสเตียนจะทำให้คนในโลกนี้ที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้า มาเชื่อและไว้วางใจ ในยอห์นบทที่17อันเดียวกันแล้วครับที่พระเยซูอธิษฐานเพื่อเขาทั้งหลายจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์และข้าพระองค์ในพระองค์เพื่อเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์และกับข้าพระองค์ด้วยเพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา เมื่อเราเป็นเอกภาพนะครับพี่น้องครับเมื่อเราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคนไม่เชื่อพระเจ้าที่อยู่รอบตัวเราเมื่อมองเข้ามาในคริสตจักรของเรามองมาในกลุ่มแคร์ของเราเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของครอบครัวคริสเตียนเขาจะมีโอกาสได้รู้จักกับพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอกถ้าพระเยซูอธิษฐานให้เราเป็นเอกภาพ ทั้งในคริสตจักรทั้งในครอบครัวทั้งในหน่วยงานต่างๆเราก็ไม่ควรเป็นต้นเหตุของความไม่มีเอกภาพ ถ้ามีปัญหาอะไรกันกับพี่น้องนะครับจะต้องเคลียร์กันด้วยความรัก ไม่มีใครในคริสตจักรที่ไม่สามารถจะมองหน้าคนบางคนได้ ถ้ามีจะต้องรีบแก้ไขปัญหาอาเมนไหมครับแก้ไขปัญหานั้น ไม่ให้เกิดขึ้นในคริสตจักร เปาโลสนใจความเป็นเอกภาพของคริสตจักรมากและเขารู้สึกไม่พอใจที่คริสตจักรที่เมืองโครินธ์นั้นเกิดความแตกแยกจึงเขียนจดหมายไปตักเตือนใน1โครินธ์ บทที่1ข้อที่10ถึงข้อที่12เห็นไหมครับผู้นำมีหน้าที่ตักเตือนเมื่อผู้นำได้เห็นว่าสมาชิกได้มีปัญหากันทะเลาะกันและไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั้นเรามีหน้าที่ต้องตักเตือนเหมือนที่เปาโลเขียนจดหมายไปตักเตือนพี่น้องที่โครินธ์ที่ทะเลาะเบาะแว้งและไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในพระธรรมเอเฟซัสเปาโลพูดถึงเอกภาพเยอะมากเลยครับ เปาโลพูดถึงเอกภาพของคนยิวกับคนต่างชาติว่า พระเยซูคริสต์ได้มาทำลายกำแพงที่กั้นระหว่างคนยิวกับคนต่างชาติที่สมัยก่อนเคยแตกแยกกันนะครับอยู่ด้วยกันคบกันไม่ได้ พระเยซูมาทำลายกำแพงนั้นลงแล้วชาวยิวกับชาวต่างชาติเป็นเอกภาพแล้ว จากนั้นเปาโลพูดไปในเอเฟซัสบทที่3ข้อที่6พูดถึงว่าคริสเตียนทุกคนต่างเป็น อวัยวะที่อาศัยซึ่งกันและกันพึ่งพาซึ่งกันและกันมีความเป็นเอกภาพเปาโลพูดถึงการเป็น เอกภาพการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องคริสเตียนในคริสตจักรเปาโลพูดถึงสามีภรรยาในเอเฟซัสบทที่5ข้อ22ถึง25ว่าจะต้องเป็นเอกภาพจะต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงจะทำให้ครอบครัวนั้นมีความสุขและครอบครัวนั้นได้รับพระพรนี่คือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกถึงนอกจากนั้นเอเฟซัสบทที่6ข้อ1ถึง4เปาโลยังพูดถึงเอกภาพของพ่อแม่กับลูกและลูกกับพ่อแม่นะครับเพื่อ ครอบครัวจะได้มีเอกภาพถ้าพ่อแม่และลูกเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเปาโลจะพูดต่อไปในบทที่6ข้อ5ถึงข้อ9พูดถึงเอกภาพระหว่างเจ้านายกับลูกน้องนะครับเจ้านายและลูกน้องก็ต้องเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจึงจะทำให้ผลประกอบการผลการดำเนินงานนะครับแล้วก็บรรยากาศในองค์กรต่างๆที่ทำงานร่วมกันนั้นเกิดผลดีที่สุดนี่คือสิ่งที่พูดถึงเรื่องของความเป็นเอกภาพ เอาละเราได้ฟังมาแล้วบอกว่าโอ้สำคัญมากเลยว่าความเป็นเอกภาพหรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสำคัญมากทีนี้ เราในฐานะเป็นคริสเตียนจะรักษาความเป็นเอกภาพได้อย่างไร สังเกตนะครับว่าผมบอกว่าเราจะรักษาได้อย่างไรผมไม่ได้บอกว่าเราจะสร้างได้อย่างไรเพราะเรา ไม่ได้เป็นคนสร้างเอกภาพแต่ว่าเราเป็นคนรักษาผู้สร้างคือพระเจ้าเอเฟซัสบทที่4ข้อ3จงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือเอกภาพ ซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้น ดังนั้นพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้ประทานการเป็นน้ำความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับพวกเรา ให้กับพี่น้องที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันพระเจ้าเป็นผู้ประทานมาให้กับพวกเราที่เป็นคริสเตียนแล้วหน้าที่ของเราคือรักษาไว้ด้วยความเพียรพยายามรักษาไว้แสดงว่ารักษายากนะครับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับแสดงว่ารักษายากจึงพระคัมภีร์ใช้คำว่าต้องเพียรพยายามต้องบากบั่นต้องพยายามอย่างเต็มที่ด้วยความเพียรที่จะรักษาความเป็นเอกภาพเพราะว่าถ้าเกิดไม่เช่นนั้นเราจะแตกแยกกันได้ง่ายนะครับนั่นก็คือสิ่งที่บอกว่าคริสเตียนมีหน้าที่รักษาความเป็นเอกภาพพี่น้องมีหน้าที่รักษาความเป็นเอกภาพในคริสตจักรรักษาความเป็นเอกภาพในครอบครัวรักษาความเป็นเอกภาพในที่ทำงานทำไงครับจะรักษาไว้ได้ประการที่1 ท่าทีในใจต้องเห็นความสำคัญ เหมือนที่พระเยซูเห็นความสำคัญและอธิษฐานเผื่อให้สาวกของพระองค์เป็นเอกภาพในยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 11 ถ้าเราเห็นความสำคัญของเอกภาพเหมือนที่พระเยซูเห็น เราก็จะ เห็น ความ สำคัญของพี่น้องมากกว่าตัวเอง เห็นใจพี่น้องมากกว่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวของเรา ต้องเป็นเรื่องของท่าทีภายในใจก่อนนะครับประการที่หนึ่งที่จะรักษาไว้ได้ ท่าทีในใจต้องเห็นความสำคัญ ไม่ทำอะไรที่จะเป็นการทำลายเอกภาพหรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน บางครั้งต้องสูญเสียประโยชน์ของเราบ้าง แต่เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของแคร์ของคริสตจักรเราก็ยินดี นี่เรียกว่าเห็นความสำคัญเป็นเรื่องของท่าที ประการที่2เป็นเรื่องของความคิด สุภาษิตบทที่4ข้อ23บอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวเพราะชีวิตเริ่มต้นมาจากใจ หมายความว่าถ้าจิตใจความคิดของเราเห็นแก่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราก็จะเป็นคนอย่างนั้นแหละนะครับ ชีวิต มาจากความคิดแต่ถ้าเราอยากจะให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ เห็นคุณค่าของเอกภาพ เราต้องคิด เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ ถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกับพี่น้องเราต้องไงครับ ถ้าเราเห็นแก่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เราก็อยากจะ ไปคุยและไป เคลียร์แต่ถ้าไม่เห็น แก่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ไม่คิดเห็นแก่เอกภาพ เราก็จะไม่คุย เราก็จะไม่เคลียร์เราก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าบอกคำว่าเคลียร์แปลว่าอะไรครับคำว่าเคลียร์แปลว่าโปร่งใส มองเห็นจริงใจ การเคลียร์คือการพูดความจริงต่อกันและกัน ไม่ต้องสร้างภาพ ไม่ต้องรักษาหน้ามากกว่ารักษาใจในความคิดของการที่เราก็เห็นหนึ่งคือท่าทีเห็นความสำคัญสองคือความคิดคือเราจะต้องไปเคลียร์ถ้ามีปัญหากัน เพราะเราตระหนักถึงความสำคัญของความเป็นเอกภาพ สามก็คือคำพูดครับ สิ่งที่ออกมาจากปากนะครับก็ออกมาจากจิตใจดังนั้นถ้าเรามีท่าทีมีความคิดที่จะรักษาความเป็นเอกภาพ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคำพูดของเราก็จะเป็นแบบนั้นคริสเตียนที่จะรักษาความเป็นเอกภาพเขาจะไม่พูดนินทาพี่น้องเขาจะไม่พูดให้ร้ายเขาจะไม่พูดสร้างความแตกแยก มีปัญหากับใครเขาจะพูดกับคนนั้นเขาจะไม่พูดกับคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเขาจะไม่โพสต์ลงใน Facebook เขาจะไม่โพสต์ลงใน LINE เขาจะไม่ตีวัวกระทบคราดอาเมนไหมครับเขาจะก็พูดตรงๆนี่คือเรื่องของคำพูดและอันที่สี่ก็คือการกระทำมัทธิวบทที่7ข้อ16เราจะรู้จักเขาด้วยผลของเขาดังนั้นถ้าเราเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องเอกภาพและอยากจะรักษาความเป็นเอกภาพเราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่จะเป็นการทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องอาเมนไหมครับทั้งในคริสตจักรใช่ไหมครับไม่ทำอะไรที่เป็นความทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของครอบครัวของเราเราจะพยายามรักษาไว้อย่างดีที่สุดเพราะเราเห็นคุณค่าอาเมนไหมครับนี่ก็คือความเป็นเอกภาพที่พระวจนะของพระเจ้าสอนและบอกว่าให้เราต้องใช้ความเพียรพยายามมากในการจะรักษา พระเยซูประทานให้แล้วพระวิญญาณประทานให้แล้วให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพระเจ้าแล้วในวันที่เรามาเชื่อพระองค์ให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องแล้วในวันที่เรามาเชื่อพระเจ้า แต่ระหว่างทางนี้จนกว่าวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาจะมีสาเหตุมากมายที่จะมาทำลายความเป็นเอกภาพหรือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราพระเจ้าจะบอกให้เราเพียรพยายามรักษาเอกภาพวันนี้ให้เราตั้งใจที่จะเพียรพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องกับครอบครัวเอเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ขอบคุณที่สอนเราเรื่องเอกภาพซึ่งเรารู้ว่าพระเจ้าทรงประทานให้กับเราแล้วเรามีหน้าที่รักษาและเรารู้ว่าการรักษานั้นต้องใช้ความเพียรความพยายามที่จะต่อสู้กับความไม่เป็นเอกภาพที่จะเกิดขึ้นของพระเจ้าให้กำลังกับเราที่จะสามารถทำเช่นนั้นได้ให้ในคริสตจักรมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ทุกครอบครัวมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ทุกบริษัทมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ให้เราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ไม่สบายเป็นโรคภัยไข้เจ็บพระเยซูบอกในลูกาบทที่9บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งมันจะออกจากร่างกายของเราไปแต่เราต้องพูดด้วยความเชื่อและมีการกระทำด้วยความเชื่อหลังจากพูดเสร็จแล้ว ทำบางสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนอาเมนไหมครับพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บบัดนี้เราขอสั่งในนามพระเยซูให้โรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายของพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่นี้อยู่ไม่ว่าเขาอยู่ที่ใดในโลกนี้ขอการรักษาที่มาจากพระเจ้าขอการเจ็บปวดจงออกไปจากร่างกายนี้โรคภัยเรื้อรังต่างๆที่เคยเป็นจงออกไปจงหายเป็นปกติอาเมน ขยับดูนะครับทำในสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนขอพระเจ้าโปรดรักษาพี่น้องแอปพลิเคชันของคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ของเราซึ่งพี่น้องสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ iOS และระบบ Android เมื่อท่านดาวน์โหลดแล้วท่านก็จะสามารถเข้าฟังมานาจารย์ใหญ่ฟังคำเทศนาฟังคำสอนฟังคำพยานชีวิตและเรียนบทเรียนเฝ้าเดี่ยวกับเราได้ตลอดเวลานะครับท่านสามารถจะดาวน์โหลดมาไว้ในมือถือของท่านใน iPad ของท่านได้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยโอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเม
น อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข